โอ้ย โอ้ออกยากออกเย็นแล้ว วันนี้หนูได้กินแล้วลูก
บอย
ไอ้บอย
ฮะ
มึงจะออกทำไม
ทำไมอ่ะ
กูกำลังเพลินเลย
พี่วันลบ
ทำไม
พี่วันลบจ๋า วันนี้
ไม่ต้องเสียงสองได้ไหม
ทำไมอ่ะ
พูดธรรมชาติพอ
พี่วันลบ
เดี๋ยวแป๊บนึง มึงไม่พูดอะไรก็ไปก็ไป
ไม่
ยืน
คนเรื่องเขาสั่งมาว่าไม่ต้องพูดอะไรเลย
นางห้ามพูดยืนเป็นแม่นางเรือเลย
เออ
พี่วันลบ
ว่าไง
ที่ฉันมาวันนี้พอดีว่าฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยจ้ะ
มีเรื่องอะไรก็รีบพูดมาพี่จะต้องไปขึ้นเฝ้า
คือว่าตอนนี้เนี่ยนะ
ดีๆตายแล้วกู
อีแป้งไปทำปากมาใหม่
ทำไม
อุ้ยไปฉีดฟิลเลอร์มากูเห็น
ทำไม
ยังไง
ปากอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ตาดีเนาะ
มึงเนี่ยไม่เคยมองหน้าบนใครเลยนะ
แหมไปจากปากสีค้ำมาแฉะ
แล้วแดนเซอร์สีอะไรกูเห็นมองจังเลย
ไอ้กู
พี่บรรลบฉันพูดตรงๆนะว่าฉันแม่หยัวคนนี้แอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งคนนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครนะพี่
ชื่อเรียกยากจัง
ทำไมใคร
คนนั้นไม่ใช่ใครคนนั้นก็คือพี่บรรลบนั่นแหละจ้ะ
โอ้โห เนี่ย ไปมึงสองคนออกไปเล่นนอกวัดไป
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ไม่ชอบหรือไง
ก็ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
อย่าไปเชื่อมันเดี๋ยวมันขายน้ำพริกให้มึงอีก
อย่ารักพี่เลยเพราะว่าพี่ไม่ได้ชอบเธอไปไหนก็ไปให้พ้นเลย
นิดหนึ่งเถอะนะ
ไม่
จับหน่อย
ไม่จับ
จับนิด
ไม่
นิดหนึ่ง
ก็ได้
อย่าไปจับใช้เขี่ยเอา
มึงนี่ทะลึ่ง
จับสิจับสิจับสิ
ไอ้
พูดอย่างนี้ว่าพี่ไม่สนมากเลย
จ๋าจ้า
ก็จับสิพี่ไม่ต้องมองมือ
เฮ้ย
อุตส่าห์ให้จับฟรีๆหนูไม่รักไม่ต้องกลัว
จ๋าจ้า
บอกทั่วพี่อย่ากลัวได้ดีหนูจะให้ กินฟรี
จ๋าจ้า
ของฟรี
เฮ้ย แล้วมึงไม่รับเขาแล้ว
รักกูก่อน
ได้อีกรอบแล้วเว้ย
มันชอบ
ไอ้บอ ย
เก็บแทบเก็บแทบ
นี่มึงทำอะไรเนี่ย
ช่วยเหลือไงช่วยเหลือ
นี่กูถามจริงนะ
ทำไมอ่ะ
มึงทำเป็นท่าเดียวหรือไง มึงเนี่ยนะ
เสียงดังมึงอ่ะ
เชิญเชิญสิพี่รับรองของฟรีและของดีของเด่น
ไป
อย่าทำเยือนเยือนเย็นและสิ่งที่มีเห็นเชิญเล่นที่ยายขอมาทั้งปากของดีมีมากเล่นไม่ยากนะ
อย่าทำแบบนี้ ช่วยพ้นพีมือ
บอกเลย
ถ้าพี่ยังไม่พ้นเคยไว้พี่เอ๋ยเดี๋ยวน้องเชิญ
โอ้โห ตายแล้วกู
เฮ้ย
พอได้แล้ว
ตาเขาแม่ เรื่องอันสู้ให้รู้ว่าเก่ง ยืนหัวหอยตองแตงเซ็งเซ็งไม่เบ่งไม่บาน
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของเด่น
ไม่ชอบไง
มัน
โอ้โหเขิน อย่าเขินดิ
เชิญเล่นที่
ไปแล้ว
ผู้ดีมีมากเล่นไม่ยากนะ พี่ยังไม่พอใช่ไหมพี่เอ๋ยเดี๋ยวต้องเชิญชมเอง
โอ้ย
ดูลวดลายของน้องแป้ง
กูอยากกลับบ้านว่ะ
ทำไมอ่ะ โอ้ย
จ๋าจ๋า ไม่รู้ว่าเก่ง ยืนหัวหอยต้องแตงเซ็งเซ็งไม่เบ่งไม่บาน ยืนหัวหอยต้องแตงเฮ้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 
งามไส้ชี้ไปเอาดู
รักไม่รัก
ไม่รัก
รักไม่รัก
ไม่รัก
มันจะเป็นมันจะตายมันจะรายมันจะดีแล้วกูจะรอดูไม่เอาเป็นไรไม่
กำลังรับชมนะฮะ อัศวะลีลา โอ้โห โอ้โห งามไส้
อะไรเล่า
ไล่ปั้มจะมาขี่ม้า
ทำไมล่ะตกคืนเดี๋ยวกูขี่
เนี่ยแป๊บตายไปงามไส้ ยืนเป็นท้าวเวสสุวรรณเลย
พี่เพลงนี้ฉันขี่มาแล้วเขาไม่ชอบต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยมันจะเป็นมันจะตายมันจะรายมันจะดีแล้วกูจะลองดูเทไม่เอาเป็นไรไป
รับรางวัลด้วยรับรางวัลใครเอ่ยใครเอ่ยเอามาทั้งคณะเลย ล่อนไปอีหนูล่อนไปลูกล่อนไปรับรางวัล นี่มึงจะเลิกสว่างไอ้แม่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไงท่านั่งประจำของเขาแหละ
ปาดเปรียวมาก
พ่อ อีแป้งถามที่จริงอะมึงเอาม้ากูไปดูดปะเนี่ย ถึงไม่ว่ากูเดินไม่ไหวหรอกของกูลุกกูนะกูไม่มี
เฮ้ย ไม่มีหรอกมีที่ไหนแล้วเออไม่รักแน่ใช่ไหม
ไม่รัก
ไม่รักปั๊มเลย มา
ใครก็ได้ช่วยด้วย
จัดการ
ปรารถนาอยากจะได้ทำเป็นสามี
โอ้
ปล้ำของน้องไอ ดูที่ว่าจะสำเร็จหรือไม่
ระวังระวังเฮ้ย
จากน้อง
ระวังโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  โอ้โห
ไม่รอดซะแล้ว
น่าสงสาร
ผิดตัวนะ ท่านผู้ชมที่รักที่เคารพ